ในสถานการณ์ของตัวเขาเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะเบื้องหน้าดูมีความสุขดีนะคะ ถ้าแบบ มันเหมือนกับสิ่งที่ สิ่งที่ทำให้เขาเป็นสุขที่สุดคือการอยู่อย่างเงียบๆอยู่คนเดียว แต่คนคนนี้เหมือนอยู่ในความสัมพันธ์นะ แต่งงานไปแล้วนะคะ มีคู่ไปแล้ว เป็นการเริ่มต้นที่เขาเองก็ต้องพยายามสร้างภาพขึ้นมา มันเป็นเหมือนภาพที่แสดงออกไปเนาะ แต่ว่าภายในใจหรือว่าความรู้สึกจริงๆเนี่ย การได้อยู่คนเดียว หรือว่าการได้อยู่แบบไม่ต้องไปแสดงให้ใครได้เห็นเนี่ย มันมันสบายใจที่สุด ดูเหมือนเขาจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ชอบที่จะเข้าสังคมหรือว่าต้องพาตัวเองออกไปเจอคนผู้คนมากมายนะคะ การที่เขาอยู่หรือว่าการที่เขาแต่งงานเนี่ยอาจจะเพื่อความมั่นคงก็ได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นเนาะในเรื่องของหลักประกันทางชีวิตนะคะ Page of Pentacles คือเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ อืม ก็อาจจะมองว่าการมีความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ย เหมือนกับมีคนมาช่วยเป็นตัวหารเนาะ ตัวหารในเรื่องของค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายนะคะหนี้สินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนมาช่วยแบกภาระนะคะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเป็นพูดถึงความสัมพันธ์จริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้ enjoy กับมันขนาดนั้น เพราะสิ่งที่เขา enjoy ที่สุดคือเรื่องของฐานะมากกว่า การที่อยู่ในจุดที่เขารู้สึกสบายใจไม่ต้องเหนื่อยหน่าย ไม่ต้องเบื่อ ไม่ต้อง รู้สึกเคว้งคว้างกับการที่แบกรับภาระคนเดียว ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยอยู่ในภาระที่เรียกว่าต้องแบกรับก็ได้นะคะ แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยถ้าเขามีความสัมพันธ์ที่เรียกว่า commitment นะคะ การผูกมัดการแต่งงานน่ะ ก็มองดูว่าเขารู้สึกว่าอันเนี้ยมันช่วยทำให้เขารู้สึกมั่นคง แต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องแลกมาก็คือการสร้างภาพ การให้ความสุขกับคนที่เขาเลือก หรือว่าการให้ความสุขกับคนที่เขาไปแต่งงานด้วยนะ อืม อ่ะ ถ้าในจุดที่เขาแต่งงานก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนโสดนะ แต่มองว่าเขาไม่โสดนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาย้ำตั้งแต่ commitment แล้ว แล้วก็ gold digger เนี่ย มันเป็นความพยายามในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า เอ่อ ต้องการผลประโยชน์มากกว่า คนคนนี้อาจจะไม่ใช่แค่เขาต้องการคนคนนั้นในเรื่องของผลประโยชน์ แต่คนคนนั้นก็ต้องการผลประโยชน์จากเขาด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนผลประโยชน์แลกผลประโยชน์ แต่เวลาที่ออกไปตาม สาธารณะเนาะ ไปเจอญาติพี่น้องเพื่อน ก็อาจจะต้องมีความแบบ อืม เรารักกันดี เรารักใคร่กันดี เราเป็น couple เราเป็นคู่ที่เหมาะสมประมาณนั้นนะคะ แต่เบื้องลึกเบื้องลึก เบื้องลึกภายในแล้วเนี่ย เหมือนคนคนนี้แบบ เหมือนต่างคนต่างอยู่เนาะ อืม อีกคนนึงก็ใช้ชีวิต อีกคนนึงก็ใช้ชีวิตนะคะ อยู่กันไปแบบที่เราพึ่งพาอาศัยกันด้วยเรื่องของการเงินและก็ฐานะ อ่ะ อ่ะ ชีวิตรักของเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ความสุข ความสมหวังในชีวิตในเรื่องของความรักเนี่ย ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง เขาให้กี่คะแนนกับความ รักความสัมพันธ์ของตัวเขาเองคะ ความสัมพันธ์ที่เขามีในตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ มันเป็นโอกาส โอกาสในเรื่องของการเงิน โอกาสที่จะเข้ามา โอกาสในเรื่องของการงานก็ได้ การหยิบยื่นน่ะ เหมือนเขา ยอมแลกกับคนคนนี้ เพื่อที่เขาเองก็คิดว่าตัวเขาเองจะได้บางอย่างกลับคืนมา แต่ถามว่าเขา ให้ทั้งหมดไหม เขาก็เหมือนกับ ถ้าให้แล้วได้คืน ได้กำไรคืน เขาก็ถึงจะให้ต่อประมาณนั้นนะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ชีวิตรักความสัมพันธ์เนี่ย เอาเขาไม่อยู่หรอกนะในความสัมพันธ์นี้บอกเลย เพราะว่า King of Wands ขึ้นคือเขายังมีปรารถนาที่อื่นนะคะ เช่น การแอบพูดแอบคุยกับคนอื่นๆอยู่นะคะ ไม่ได้ซื่อสัตย์จริงใจกับความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น โอเคดูแลนะในเชิง physical นะคะ ก็คือการดูแลเรื่องบ้านเรื่องความเป็นอยู่อาศัยนะคะ แต่เรื่องของจิตใจเนี่ย คนคนนี้ใจอยู่ที่อื่นนะคะ อืม ใจอยู่ที่อื่น ยังดูเป็นคนเจ้าชู้อยู่เลยนะ ยังไม่ได้ เอ่อ คิดที่จะลงหลักปักฐานขนาดนั้นนะคะ King of Wands เนี่ย ยังมองหาสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอยู่เลย ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาก็แค่เหมือนกับทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าเขามีแล้วหนึ่งสิ่ง แล้วก็สิ่งที่มันขาดหายก็เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างนอกอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่หลักๆเลยเรื่องโอกาสของการเงินนะคะ อืม ใช่ คนคนนี้นะคะ ต่างก็เหมือนเขามีข้อตกลงที่มันชัดเจนซึ่งกันและกันอะว่าเออเราจะอยู่ด้วยกันด้วยฐานะแบบนี้นะ support กันด้วยเรื่องแบบนี้นะ อ่า แล้วก็แล้วแต่ความพอใจของใครของท่านเลยนะคะ ของใครของมันนะ เออ จะไปใช้ชีวิตยังไงก็ไปอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าหลักๆเธอต้องกลับมานะ เธอต้องกลับมาที่นี่เป็นบ้านแล้วก็คือต้อง ต้องให้เราออกหน้าออกตาอะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม ถ้าเกิดว่า แบบมองเข้าไปคือคู่คู่นี้เป็นคู่รักเหมือนคู่รักที่เหมาะสม เป็นคู่ที่ดูดีนะคะ แต่พอกลับเข้าไปอยู่ในบ้านก็คือต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ enjoy กับชีวิตของตัวเองประมาณนั้น Nine of Cups นะคะ อยู่ในจุดที่ตัวเองพอใจก็แล้วกันประมาณนั้น แนวโน้มในความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง หรือว่าแนวโน้มในชีวิตของเขาในช่วงนี้จะเป็นยังไงได้บ้าง มันมีบางอย่างที่รอการ ถล่มนะคะ รอการจบหรือมีบางอย่างที่กำลังจะจบให้มันเกิดความสมดุลมากขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าใน ถ้าเป็นเรื่องของความอดทน ความรู้สึกเหมือนคนคนนี้จะไม่อดทนแล้วก็ เอ่อ หรือการเห็นอะไรที่มันชัดเจนแล้วมันเซอร์ไพรส์อะ เหมือนกับว่าเขาจะเห็นอะไรที่เขารู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ มันจะมีการแสดงออกบางอย่างแหละ ที่มันแบบ เออ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับ พยายามที่จะไปต่อ ไม่ได้เหมือนกับ พอมันจบ แล้วก็เลิกมันไม่ใช่แบบนี้ ถ้าดูความสัมพันธ์เขาแล้วอ่ะ มันเหมือนกับพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะไปต่อ พยายามรักษาความมั่นคงมากกว่า แต่ทั้งที่จริงๆลึกๆก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้มั่นมั่นคงขนาดนั้น โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกทางใจมันไม่ได้มั่นคง เพราะทางใจไปที่อื่นหมดแล้วนะคะ การที่สัญญาณที่บอกว่าต่างคนต่างอยู่ด้วยความ สบายใจของตัวเองเนี่ย มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นหนึ่งตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้ว อืม มันมีความกระจัดกระจาย มันมีความไปกันคนละทาง แต่เพียงว่าตอนนี้เหมือนกับพึ่งพาอาศัยกัน ในเชิงของวัตถุนะคะ การอยู่บ้านด้วยกัน การเช่าห้องด้วยกัน การเช่าบ้านด้วยกัน การเช่าคอนโดด้วยกันอะไรเงี้ย มันเหมือนกับมีคนแชร์ ก็ไม่ต้องแบกภาระเยอะ แต่ต่างคนก็ต่างอยู่ไป มันเหมือนกับพยายามที่จะพยุงเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้มากกว่านะคะ ทั้งที่ก็รู้ลึกๆอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็คงต้องจบ จบในเชิงที่ว่าอาจจะเบื่อหน่าย แล้วก็เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันขึ้นมาว่าเบื่อหน่ายอยู่แล้ว เบื่อหน่ายในการที่จะต้องปั้นหน้าออกไปข้างนอก หรือเบื่อหน่ายกับการที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเริ่มแบบ นิ่งใส่กัน หรือว่ามัน มันเหม็นเบื่อกันนะ <laughs> มันมีความเหม็นเบื่อกันอยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องฐานะน่ะ มันยังดีอยู่นะคะ ยังพอเห็นหนทางที่จะยังแบบใช้ประโยชน์จากจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เนี่ย gold digger อ่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบ gold digger นะคะ เพราะไม่ได้ดูว่าคุณจะไปแข่งแย่งอะไรกับกับคนเหล่านี้เลยนะ ตัวคุณมีคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็ มองหาคุณค่าของตัวเอง ทำงานทำเงินให้กับตัวเอง คุณไม่ได้ไปขอคนคนนี้หรือว่าไม่ได้ไปแข่งแย่งอะไรกับคนคนนี้เลย คุณอาจจะตีกับตัวเองด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าแล้วตัวเขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ตัวเขาคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง เขาส่องคุณนะ แสดงว่าสปายเนี่ย เขาส่องคุณอยู่ แล้วไพ่ขึ้นมาของคุณเนี่ย ส่อง นะคะ ส่อง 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 ส่องสามใบเลย คนคนนี้ มองหาแต่ตัวคุณ เขาทุกข์ใจนะ เขาเศร้าใจนะคะ สิ่งที่เขามี มันก็วนลูปกลับไปอีกเนาะ อ่านไพ่กี่คลิปก็ออกมาแนวนี้หมดเลย แม่หมอก็เลย <laughs> ไม่เข้าใจ เออ นั่นแหละ มันก็เป็นอย่างที่บอกนั่นแหละ อืม ก็คือ ก็เขาส่องอะ ส่องหนักด้วย ส่องหนักแล้วก็ เศร้าใจ ทุกข์ใจนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น อืม ดูดิ เปิดไพ่เขากับคนของเขาเนี่ย ไม่มีคำว่าความรู้สึกเลย แต่เวลาที่แสดงภาพที่แสดงออกไปหรือความคาดหวังที่เขามี มัน มันเหมือนกับว่าเขาจะเติมเต็มได้ แต่ความ แต่อยู่ไปไปอยู่มามาก็คือไม่มีความรู้สึกเลย ยิ่งนับวันก็ยิ่งไม่มีความรู้สึกให้กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขามันเอ่อล้นที่คุณ เขามีใจให้คุณ เขามีความรู้สึกให้คุณ เขารักคุณนั่นแหละ ไพ่ The Chariot เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ คนคนนี้ อยากไปต่อคุณนะคะ เออ เขาอยากไปต่อ แต่ว่าตอนนี้มันยังให้อะไรไม่ได้ ให้ให้ความชัดเจนไม่ได้ เพราะว่า ตอนนี้มันเหมือนกับชีวิตเขามันอยู่จุดที่ มัน มันจะละทิ้งไม่ได้ง่ายๆอ่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงิน เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของฐานะที่บ้านอะไรเงี้ย มันมันละทิ้งไม่ได้ ส่วนเรื่องของหัวใจเนี่ย ก็เลยเอาวางไว้ก่อน เขายังทำอะไรให้กับคุณไม่ได้ หรือว่าเขายังไม่สามารถทำอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้ที่มีระหว่างคุณกับเขา ทั้งที่ใจจริงๆเขาเนี่ย เขาอยากจะมาแทบตายแล้วนะคะ แต่ว่าให้อะไรไม่ได้ ให้สถานะไม่ได้ เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขามาเขาให้สถานะกับคุณไม่ได้ คุณก็ไม่ยอมรับเขาอยู่ดี เพราะดูแล้วเหมือนคุณกับเขาเหมือนมีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่า มีการแบบ ความคิดที่ไม่ตรงกัน แล้วคุณรู้สึกว่าสถานการณ์มัน toxic คนเลยเลือกที่จะไปโฟกัสกับตัวเอง เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของความ intention ที่อื่น attention ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คุณเองก็ยังเหมือนกับไม่ได้ละสายตาจากเขาเหมือนกันนะ คุณอาจจะปล่อยวางแต่คุณก็ยัง อยากจะรับรู้หรือคุณได้รับรู้นะคะ เกี่ยวกับตัวคนคนนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะคะ สปาย ต่างคนต่างก็จ้องมองกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ ดูความเคลื่อนไหวของกันและกันอยู่ นะ แต่ว่าดูแล้วอ่ะไพ่ก็คือความรู้สึกอ่ะ เอนมาฝั่งคุณเยอะนะคะ แต่การที่เขารู้สึกก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้อง take action นะ เพราะดูแล้วเขา ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ธาตุดิน แล้วก็ยังยังหวงกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ นั่นหมายความว่า จะให้เขาไปเลิกกับคนนี้หรือว่าตัดขาดคนนี้เลยเนี่ย น่าจะยาก เพราะมันมีเรื่อง การต่อรองในเรื่องของเงิน เรื่องของความสะดวกสบายในชีวิตอยู่นะคะ มันไม่ได้ตัดง่ายขนาดนั้น เออ บัญชีการเงินอาจจะเป็นชื่อคนนี้คนเดียวก็ได้ หรือว่าการที่จะต้องไปเอาเงินออกจากบัญชีเนี่ย มัน มัน มันมีธุรกรรมร่วมกันนะคะ มันเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงของชีวิตเขาด้วยแหละ เขาเลยยังทำอะไรไม่ได้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวทักแม่หมอมาได้เลยนะคะ วัน จันทร์อังคารนี้ก็คือยังมีคิวอยู่นะ ก็ทักมาได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ